สวัสดีพี่น้องแฟนเพจ แอดมินบ้านเฮาหรือเพจโนนดินแดงบ้านเฮานะครับผมแล้วก็ช่อง YouTube โนนดินแดงบ้านเฮานะการจราจรผมมาอัปเดตการจราจรอยู่อำเภอโนนดินแดง ขาเข้ากรุงเทพก็คือตรงนี้อยู่อำเภอโนนดินแดงรถปริมาณรถหลายมากๆที่กำลังจะมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกนะครับฉะนั้นแล้ว แจ้งเตือนไปช่างแฟนเพจทุกท่านนะครับการจราจรในมื้อนี้คึกคักเหลือเกิน <coughs> รถหลายครับท่านผู้ชม รถหลายผมยืนอยู่ ตรงเขาจุดเขา ตัวอำเภอโนนดินแดงนะครับนี่รถกำลังมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกนะครับท่านผู้ชม นี่คือปริมาณรถที่กำลังมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกนะท่านผู้ชม รถหลายนะรถหลายไม่ติดแต่ก็เคลื่อนตัวได้ นะครับวันนี้วันที่2เดือนมกราคมปี 2564 นะครับผม คุณเลือกเกิดไม่ได้ว่าสวัสดีครับแอดครับผมสวัสดีครับรถหลายครับมือนี้ครับ คุณตั้มสวัสดีครับสวัสดีนะ 12 นาฬิกาปริมาณรถเยอะพอสมควรนะครับท่านผู้ชมครับ นี่ รถขาเข่านะครับกำลังมุ่งหน้าไป เขาไอ้พุละ ไปอย่างหนอไปช่องตะโกไปกรุงเทพไปชลบุรีพุละครับผม คุณพัชรินบอกว่ารถมีอุบัติเหตุแถวปราสาทตอนนี้รถติดมากปราสาทอำเภอบ้านกวดแม่นบ่ครับ คุณเลือกเกิดไม่ได้รถชนกันอยู่ตรงไหนครับผม รถชนกันอยู่ตรงไหนครับ นี่คือปริมาณรถอยู่อำเภอโนนดินแดงที่กำลังมุ่งหน้าไปเขาช่องตะโกนะครับผม คุณเบนเดินทางปลอดภัยทุกคนครับ คุณตายแมนติดมากครับผมติดมากเลยตอนนี้ ไลฟ์สดนะอัดคลิปอยู่นะครับ อำเภอโนนดินแดงจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ปริมาณรถขาเข้านะครับปริมาณรถขาเข้า พี่น้องกำลังเดินทางเข้ากรุงเทพไปเฮ็ดงานอยู่ชลบุรีระยองจันทบุรีแถวนั้นนะครับก็ดูแลสุขภาพพร้อมเด้อคุณรักมากว่าสวัสดีค่ะแอดครับผมสวัสดีครับ ปราสาทสุรินทร์ครับแอดอ๋ออยู่ทางอำเภอสุรินทร์ผู้ใดเป็นอย่างบ่น้อพี่น้อง นะครับนี่คือปริมาณรถขาเข้ากรุงเทพนะครับออกจาก ทางอำเภอโนนดินแดงหรือมาจากหลายๆจังหวัดนะมาร่วมตัวกันอยู่โนนดินแดงตอนนี้ปริมาณรถหลายนะครับคุณอภิศักดิ์บอกว่าสวัสดีครับ FC น่านครับโอ้จากจังหวัดน่านนะครับอากาศจังหวัดน่านเป็นจังไดแน่นอนนี่เนาะ ปริมาณรถนี่ครับ มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับคาดว่าตอนแรกนี่คือจะแน่นนึบเลยล่ะพี่น้อง คุณอภิศักดิ์บอกว่าเป็นกำลังใจให้แอดขอบคุณครับนะครับขอให้เดินทางปลอดภัยคุณรักมากครับขอบคุณครับคุณตายขอให้เดินทางปลอดภัย ทุกท่านอ่ะ คุณสลาวุธมีเจ้าหน้าที่ตำรวจอำนวยความสะดวกไหมครับมีครับมีครับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่ระหว่างตลอดเส้นทางอยู่พี่น้องครับ คุณบีนะครับลงเขาวิ่งสะดวกไหมตอนนี้ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าการจราจรจากอำเภอโนนดินแดงไปเนี่ยปริมาณรถเยอะมากๆครับท่านผู้ชมครับ <laughs> FC นะครับผมครับ แอดมื้อนี้คนกลับบ้านครับนะจากทีมรถน้ำแข็งเอราวัณนะ อ่านคอมเมนต์ผู้ใดบ่ทันขออภัยนะ <laughs> คอมเมนต์มาหลายนะครับผม อำเภอปราสาทชัดเจนดีครับ คุณอิดขอบคุณครับ คุณไฟลี่นะครับผม คุณหนองกีสวัสดีจ้าจากแม่ฮ่องสอนจ้าดูแลสุขภาพพร้อมเด้อ คุณสองนะกินฮอตบ้านเด้นะครับ คุณป้อมว่าแอดมือนี่คนกลับบ้านหลายแม่แล้วครับผม อ่านคอมเมนต์ผู้ใดบ่ทันนี่ขออภัยเป็นอย่างสูง คุณก้อยครับขอบคุณครับ ขาลงช่องตะกิโกใช่ไหมครับคุณก้อยขอบคุณครับรถเยอะนะรถเยอะ คุณอุรวยวันครับเดินทางปลอดภัยครับ คุณจริยานะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ คุณทวนนะครับเดินทางปลอดภัยนะครับ ปริมาณรถหลายนะครับอัปเดตเป็นช่วงเป็นระยะผมจะอัปเดตเป็นช่วงเป็นระยะเป็นจังหวะนะครับท่านผู้ชมครับ กะรอแต่ติดตามรับชมอีกเดี๋ยวผมจะไปอัปเดตอาจจะไปช่องตะกิวอีกว่าโดนนี่แหละรอแต่ติดตามรับชมนะครับไอช่องตะโกช่องตะกิวเปิดถึงวันที่4ครับท่านผู้ชมขอให้ทุกท่านเดินทางด้วยความปลอดภัยอย่าประมาทนะครับแต่ว่าไว้จอดอย่าขับเร็วอย่าขับแซงอย่าขับแซงอย่าเปิดเลนเองนะครับสวัสดีครับ